ใครจะคิดว่าเด็กหนุ่มรับจ้างขัดรองเท้าจากสลัม จะกลายเป็นผู้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอล หลังจากความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดของบราซิลในฟุตบอลโลกปี 1950 เด็กคนนี้ให้คำสัญญาว่าจะพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ให้ได้ในอนาคต 8 ปีต่อมา ในฟุตบอลโลกปี 1958 ที่สวีเดน เขาก็ทำสำเร็จด้วยการโชว์ฝีเท้าสุดเหลือเชื่อ ทั้งเลี้ยงบอลหลบ ยิงวอลเล่และโหม่งประตูอย่างแม่นยำ พาบราซิลคว้าแชมป์โลกครั้งแรก เด็กชายจากสลัมไม่ได้แค่ขัดรองเท้าหาเลี้ยงชีพ แต่ยังช่วยแม่ถูพื้นบ้านคนรวย วันหนึ่งได้ยินลูกเจ้าของบ้านคุยเรื่องฟุตบอล เขาพยายามร่วมวง แต่กลับถูกหัวเราะเยาะและตั้งฉายาว่าเปเล่ เขาไม่โต้เถียง แต่ไปสมัครคัดตัวทีมเยาวชนแทน เขากับเพื่อนรวมตัวเป็นทีมเล็ก ฝึกซ้อมทุกวันตามถนน ฝึกหยุดบอลด้วยอก เดาะบอลขาเดียวและตีลังกายิง แม้ไม่มีอุปกรณ์ดีๆ ก็ฝ่าฟันจนเข้ารอบชิงกับทีมเด็กบ้านรวย เพราะไม่มีรองเท้า พวกนั้นหัวเราะเยาะว่าทีมเท้าเปล่า
เพื่อนๆ ถึงกับขโมยถั่วลิสงไปขาย เพื่อซื้อรองเท้ามือสอง แต่พอใส่กลับวิ่งช้าลงทำให้ถูกนำไป 6 ประตู เปเล่มองเห็นพ่อในกลุ่มคนดู สายตานิ่งมั่นคง เตือนให้เขาจำว่าทำไมถึงเล่นฟุตบอล เขาถอดรองเท้าทิ้ง และบอกเพื่อนว่าเราไม่ต้องมีรองเท้าก็เล่นได้ ก่อนโชว์ทักษะจนเพื่อนถอดตาม ใน 10 นาทีสุดท้าย พวกเขายิงคืน 4 ประตูติด แม้แพ้เพียง 1 ประตู แต่เสียงเชียร์เปเล่ก็ดังก้องทั่วสนาม หลังเกมจบ แมวมองยื่นนามบัตรให้พ่อของเขา แต่คนงานโรงงานถั่วลิสงออกตามหาขโมย เด็กๆหนี เปเล่กับเพื่อนหลบซ่อนในถ้ำแล้วฝนหนักทำให้ถ้ำถล่ม เปเล่รอด แต่เพื่อนไม่รอด ความรู้สึกผิดทำให้เขาเลิกเล่นฟุตบอล หันไปรับจ้างกับพ่ออย่างหมดไฟ จนวันหนึ่งพ่อเห็นประกายฝันยังไม่มอด จึงใช้ลูกมะม่วงแทนลูกบอล โชว์ลีลาฟุตบอลจิงก้าอันพลิ้วไหว ที่แท้พ่อเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ต้องเลิกเพราะบาดเจ็บ จึงเข้าใจความฝันของลูกดี ตลอด 5 ปีต่อมา พวกเขาฝึกซ้อมกันใต้ต้นมะม่วง
จนวันหนึ่งแม่หยิบนามบัตรแมวมองที่เคยให้ เขาจึงได้เข้าร่วมทีมอาชีพ คิดว่าความลำบากจะหมดไป แต่ความจริงกลับไม่ง่าย เพราะสไตล์จิงก้าที่เป็นหัวใจของเขาถูกสั่งห้ามใช้ในสนาม